วันนี้เรามาเที่ยวราชบุรีนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศ นี่เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศนั่งกินกันนะครับ จังหวัดราชบุรี
อ๋อ
อันนี้ขุนช้าง อันนี้ขุนช้าง
ผู้กำกับ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ
คือผู้กำกับเขาเลย
นี่ครับชัยชิดณลำปาง
ใช่ใช่ ผู้กำกับครับผู้กำกับ
นี่เป็นบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทนะครับ
ให้รีสอร์ท อย่างเงี้ยทำสัก3-4หลังก็สวยเลย หลังเล็กๆเงี้ยนะ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนเดี๋ยวว่ามืดแล้วมันจะมองไม่เห็น
เดี๋ยวให้เก่งหลังหลวงอยู่ มาแล้วเก่ง ไม่มีนะ ไม่มีนะหลวงพี่ไม่มีนะ
จังหวัดราชบุรี ดูแม่ครัวต่อ ออยทำเมนูอะไรวันนี้
ต้มยำหมูเด้งค่ะเมนูบ้าน
วันนี้เราทำต้มยำหมูเด้งนะครับ นี่เราใส่น้ำต้มใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ
มีอะไรบ้าง
มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูเด้งได้เลย
โอเค
ค่ะ
คอยตามครับท่านผู้ชม อันนี้แม่ครัวนะครับ นี่เจ้าของบ้าน <laughs> ต้มยำหมูเด้ง เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อน นี่เราใส่อะไรไปอ่ะ
ใส่ข้าวนอค่ะ อ๋อ ลองนะ
นี่ครับเราหมูใส่แล้วนะครับ ต้มยำหมูเด้ง ขอติดตามนะครับ ท่านผู้ชม นี่หมูเราเดือดแล้วนะครับ สุกแล้วก็นี่ก็ใส่อะไรนะใ
ใบกะเพราให้หอมเฉยๆ
บกะเพรานะครับ เพิ่มความหอม นี่เราทำแบบเมนูแบบบ้านๆนะครับ น่ากินไหมครับ
เทศเลยนะครับ สูตรนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วเพราะผม ได้มาจาก บรรพบุรุษ ได้มาจากบรรพบุรุษครับหมู เนื้อหมูนะครับหมูเนื้อหมูที่ว่า ทำเสร็จใหม่ๆหรือไม่ก็เนื้อไอ้เก่งนะครับ นี่ครับ แล้วมันจะหอม การหมักเราต้องมีสูตรของเราแต่เราบอกไม่ได้ครับขายครับสูตร นี่แค่กินนะครับแค่กินหมักคุณก็จะติดใจนู่นครับเด็กชงครับจ้างเด็กชงมาครับ
พ่อครัวครับพ่อครัว อันนี้เด็กชงครับ
จ้างเด็กชงมาครับ
เด็กชงครับ
เขาจะดังนะครับ ดังตุ๊บดังตับที่หน้า
<laughs> บ้านสวนนะครับ จังหวัดราชบุรี
นิมนต์พระมาด้วย
<laughs>
นิมนต์พระมาย่างหมู
นี่พ่อครัวนะครับคนย่าง ดูจากลีลา
เล่นท่าไว้เล่นท่าเล่นท่าหมู
ไม่ไปดิ
<laughs> ระวังหมูร่วง
ก็เด็น
<laughs>
หมูก็เด็นไปนู่นไง ยกได้หมูก็เด็นนู่น
นิมนต์พระมาฉันเย็นด้วย
วันนี้เรามีปาร์ตี้ที่ราชบุรีนะครับ
บ้านป่าเทพ
บ้านป่าเทพ
ป่าเทพ3
เทพชวนชมนะไม่ใช่เทพชวนยิ้ม
<laughs> บรรยากาศดีมากครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ รีสอร์ทครับ
กรุ๊บเลยครับเนื้อหมูป่า ดีมันออกมาก็เลยยิงนะ
สุกแล้วครับหมูย่างเรา
เนื้อมันเหนียวเนื้อหมูป่าหนังมันเหนียว เวลาหั่นต้องสับเอา แล้วจะไม่อ้วนกันทนไหวอะ ดูที่แต่ละคนมีเก่งคนเดียวครับกินไม่อ้วนพยาธิเยอะ
ฟินนะ
แน่นอนครับ
นะครับพ่อครัวครับย่างหมู ฟินครับฟิน
นี่มันอันนี้มันกินแล้ว มันเป็นอะไรที่สุดยอด
ว้าวเสร็จแล้วครับต้มยำหมูเด้ง นี่ครับแม่ครัว น้องออยครับน้องออย
อ้าว เอาไว้ก่อนเลยครับ
น้องออนเลยจูบ
หนึ่งจอยง่าย
ผมเป็นนักชิมนะ
ครับ
พอน้ำหนัก63เลยชิมเลยครับ2แล้ว
ชิมอย่างเดียวอ่ะ
โอเคไหมรสชาติ ผ่านครับ
ออกเผ็ดเปรี้ยวฮะเผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยว
หมูเด้งตรงนี้หมูเด้งตรงนี้
พริกนี่เราเน้นเยอะเพราะว่าเวลาขี้มันจะทรมานรู้ตูด
ไม่ต้องขี้ไม่ต้องพลิกแล้วครับเก่งหยอดก็เมาไอ้ขี้แล้วขี้ทุกวันด้วย
หลวงพ่อน้ำจิ้มไม่มีหมูอะ
น้องทำอยู่
ครับเราอยู่บ้านสวนตารีสอร์ทนะครับจังหวัดราชบุรี ฝั่งข้างหลังเป็นเขานะครับ ตอนนี้มันเย็นละกำลังจะมืดแล้ว
อยู่ติดเขาเลย
อย่าเขาได้มากมีเรื่อยแล้ว
ถ้าชอบก็กดติดตามนะครับนพพาตลอน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับท่านผู้ชม
หมูที่เขาย่างได้สุดยอดมาก ไหม้แทบทุกชิ้น
<laughs> เจ้าของบ้าน บ้านสวนตารีสอร์ทครับถ้าใครอยากมาเที่ยวก็ติดตามทางเพจได้เลยนะครับ
ตามไปเก่งนะเดินตามไปเก่งอะ
นี่เดี๋ยวส่งผมมากินขาดแล้วคนนี้
กินได้ไม่ลงเลยเห็นผมแล้ว
เก่งดอนไหวครับ
อุ้ยเก่งยิ่งกา
แพ้คาราบาว2ก็ตาย
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ พ่อครัวเราครับ
ผมไม่ได้ตามนะครับ ผู้หญิงเขาตาม ไม่ให้หมดเลย มะนาวอะไรไม่รู้ ลูกน้อย ไข่เก่งยังใหญ่กว่าเลย เนี่ย ไข่มันใหญ่กว่าเลยนะ
บ้าเปล่า
สีสวย ไหน
มันระแวงไง
ที่ผู้หญิงจับไม่เห็นระแวง
อืม หมูไม่ได้
เก่งมึงจะทิ้งกูอ่ะ
หมูเขาบดมาหรอ
วิทย์บอกมึงจะทิ้งกูอ่ะ
ใช่ที่ไหนอ่ะ
มันบอกใช่เนี่ยยังไม่ใช่เนี่ย
โอ้พูดเองเออเองคนเดียวเลย หาตีนให้ผมคนเดียวเลย
คืนนี้ดูดีๆนะเขาไปคู่กัน เก่งแม่งจะได้เลย ตกลงจะไปจริงไหมเก่ง
ไปไหน
แต่กูเห็นมึงพูดกันอยู่
พูดตอนไหน วันไหน
วันเนี้ย
ตอนไหน
บอกไปแล้วพี่เดี๋ยวผมจะไปแล้วไปอยู่นักร้อง
ยังไม่เคยพูดอะไรเลย
โอ้มองไม่เห็นเก่งเลยว่ามืดตึ๊บเลย
ไปอยู่กับเด็กชงนี่ว่ะ
<laughs> ยังไม่เห็นจริงแหละไม่เห็นจริงแหละ
มาใกล้ดิ
คงจะใช่มั้ง
มาใกล้เขามองไม่